สวัสดีเพื่อนๆแฟนบอลทุกคนนะครับโหเมื่อวานนี้ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากครับหัวใจสีเหลืองหลั่งไหลมาแบบโอ้โหนับไม่ถ้วนมากันแบบเป็นร้อยคอมเมนต์แล้วหัวใจเหลืองเนี่ยก็ร้อยกว่าคอมเมนต์นะครับ แต่ขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเชื่อแล้วครับว่าทุกคนให้การสนับสนุนจริงๆยังไงก็เอาเหมือนเดิมครับถ้าเกิดว่าไม่รู้จะเข้ามาแล้วพิมพ์อะไรพูดคุยอะไรไม่มีประเด็นอะไรจะตั้งคำถามกดหัวใจเหลืองเป็นกำลังใจให้ในช่องคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์คนละหนึ่งครั้งส่วนใครเข้ามายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งวันนี้มีคลิปเสื้อคนที่สั่ง pre-order ไปเสื้อที่ทุกคนจะได้เป็นแบบนี้ครับ เป็นไงล่ะงดงามตามท้องเรื่องมันอาจจะดูเรียบๆบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฉยๆก็ได้ผมไม่แน่ใจเอาจริงๆทำแบบไม่เปิดไลน์ให้ดูก่อนมันก็กังวลใจเหมือนกันแต่ก็เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมจะให้การสนับสนุนอยู่แล้วแหละเนาะถูกไหมอันนี้ไม่ได้คิดไปเองนะ <laughs> ก็นั่นแหละครับก็เปิดมาแล้วเสื้อก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวช่วงสัปดาห์หน้าจะเริ่มทยอยส่งของให้ยังไงก็ขอบพระคุณอีกครั้งครับที่ทุกคนให้การสนับสนุนส่วนเพื่อนๆที่เพิ่งเห็นคลิปแล้วเอ้าไปสั่งกันตอนไหนสั่งไม่ทันก็เสียใจด้วยนะครับ <laughs> ถ้าเกิดสนใจจริงๆเนี่ยยังพอจะทักสอบถามได้แต่ว่าเรื่องไซส์บางทีอาจจะไม่มีแล้วนะเพราะว่าของที่มีตอนนี้อาจจะเป็นของที่บางคนสั่งแล้วมันหลุดจองหลุดอะไรแบบนี้ก็เลยยังพอจะมีสต็อกอยู่บ้างแต่เรื่องไซส์ย้ำเลยว่าอาจจะไม่มีครบทุกไซส์และถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงๆราคาหลังจากนี้ย้ำก่อนเลยว่าหกร้อยทุกไซส์ครับถ้าเกิดใครสนใจก็ทักไปพูดคุยกันที่เพจแฟนบอลก่อนก็ได้อีกครั้งหนึ่งก็คือขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่ให้การสนับสนุนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าใครสั่งไว้เตรียมรอรับของรับเสื้อได้เลยครับส่วนเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดประจำเช้านี้เราเริ่มต้นที่อัปเดตความพร้อมความเคลื่อนไหวกันก่อนเมื่อวานนี้ครับมันก็มีภาพการฝึกซ้อมของบรรดาผู้เล่นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดชุดใหญ่แต่ประเด็นที่เพื่อนๆน่าจะให้ความสนใจก็คือบรรดานักเตะที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแต่ล่าสุดถ้าเกิดว่าอัปเดตกันได้สามคนที่เราไม่เห็นเนี่ยคนแรกก็คือมัตไทเดลิกคนที่สองแฮร์รี่แม็คไกวร์และคนที่สามที่ไม่เห็นภาพการฝึกซ้อมคือเบนจามินเชสโกนี่คืออัปเดตความเคลื่อนไหวในสนามฝึกซ้อมแต่ผมต้องย้ำก่อนว่าภาพที่เห็นวันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันคือทั้งหมดที่เราจะสามารถตอบกันได้เลยว่าสามคนนี้จะไม่อยู่กับทีมแน่ๆในช่วง Monday Night เพราะบางทีมันก็ไม่แน่เหมือนกันว่าเช็คความฟิตจนหยดสุดท้ายอย่างเบนจามินเชสโกอาจจะพอไหวมานั่งเป็นตัวสำรองก็เป็นได้อันนี้รอติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อเนื่องโดยเฉพาะ press conference ก่อนเกมของรูเบนอโมริมผมว่าน่าจะมีอัปเดตความเคลื่อนไหวชัดเจนกว่านี้ครับส่วนเรื่องราวความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายเมื่อวานก็จะมีที่เบนจาคอบก็ออกมาอัปเดตสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาไว้โดยประเด็นหลักๆที่น่าสนใจเบนจาคอบเขาบอกไว้ว่าอย่าแปลกใจครับถ้าเกิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเริ่มต้นตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมอย่างช้าๆแต่การซื้อขายมันอาจจะเป็นไปได้ที่จะไปคึกคักกันในช่วงท้ายของตลาดเนื่องจากว่าอย่างที่บอกเราต้องรอดูว่านักเตะในทีมชุดใหญ่จะมีใครบาดเจ็บหรือเปล่า รวมถึงตัวผู้เล่นที่ไปเล่นรายการ African Cup of Nations เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง และที่สำคัญคือนักเตะที่อาจจะอยากย้ายออกจากทีมเพื่อไปหาโอกาสลงเล่นอย่างเช่นโจชัวเซิร์กซีหรือคอบบี้เมนูไม่แน่ใจว่าพอจบตลาดมกราคม สอง คนนี้สถานการณ์หรืออนาคตจะเป็นยังไง ก็เลยทำให้สถานการณ์ในตลาดของยูไนเต็ดช่วงตลาดหน้าหนาวมันเป็นไปได้ที่อาจจะไปคึกคักในช่วงท้ายตลาดนั่นเองครับ ส่วนถัดมาความเห็นของเบนจาคอบเขาก็บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น่าจะทำการซื้อขายใดๆในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคม เว้นแต่ว่าพวกเขาจะมีโอกาสทางการตลาดที่มันเหมาะสมจริงๆเกิดขึ้น พวกเขายังคงหวังที่จะเซ็นสัญญากับกองกลางฝีเท้าดี สอง คนในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีชื่อของคาร์ลอส บาเลบาและเอลเลียต แอนเดอร์สันที่อยู่ในรายชื่อเป้าหมายอันดับต้นๆของทีม โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมองว่าคอนเนอร์ กาลาเกอร์เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการยืมใช้งานก่อนที่จะตัดสินใจซื้อขาด หากว่าแอตเลติโกมาดริดเปิดกว้างสำหรับการยืมตัวในเดือนมกราคม ส่วนนอกเหนือจากนี้ก็จะมีที่บอกว่าทาง Nottingham Forest นั้นมองว่าการที่เอลเลียต แอนเดอร์สันจะย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคม มันคงจะเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจอย่างมาก และตอนนี้ครับทั้งแมนซิตี้รวมถึงลิเวอร์พูลก็เริ่มมีการพิจารณาถึงตัวเลือกในแดนกลางกันแล้ว และเป้าหมายของพวกเขาก็ดูจะคล้ายคลึงกับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจด้วย ซึ่งบรรดารายชื่อที่ยูไนเต็ดให้ความสนใจจริงจังก็จะมี สาม คน คาร์ลอส บาเลบา อดัม วาตัน และเอลเลียต แอนเดอร์สันนั่นเอง บอกเลยครับว่ายูไนเต็ดถ้าเกิดรู้ว่าเริ่มจะมีคู่แข่งทางการค้า เริ่มจะมีคู่แข่งเข้ามาให้ความสนใจ หากคุณสนใจใครจริงจัง ควรจะเดินหน้าคืบคลานเข้าไปหาทันที โดยเฉพาะในเคสของเอลเลียต แอนเดอร์สันและอดัม วาตัน ที่แฟนบอลแมนยูไนเต็ดเอาบ้านเราเนี่ยต้องการกันเหลือเกินผมเองก็เหมือนกันนะ <laughs> ส่วนนอกเหนือจากนี้คืออีกคนอย่างคาร์ลอส บาเลบา เอาเฉพาะผลงานฤดูกาลเนี่ยดูไม่เป็นที่น่าประทับใจ และความสนใจความอยากได้ที่แฟนบอลยูไนเต็ดต้องการเนี่ยก็ดูลดน้อยถอยลงไป โดยทางเบนจาคอบเขาบอกว่าแหล่งข่าวของไบรตันไม่ได้ระบุราคาที่แน่นอนสำหรับคาร์ลอส บาเลบา แต่พวกเขาอ้างอิงถึงค่าตัวในการย้ายทีมของมอยเซส ไคเซโดที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์เป็นการเปรียบเทียบ ซึ่งเบนจาคอบเขาบอกว่าผมคงตกใจมากถ้าเกิดว่าคาร์ลอส บาเลบาจะย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้ ซึ่งเราในฐานะแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะบอกเลยว่าถ้าเกิดเอาราคาตั้งต้นของมอยไคเซโดที่ย้ายไปเชลซี หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์เป็นตัวตั้ง ก็บอกได้คำเดียวครับว่าไบรตันเก็บไว้ใช้เองเถอะครับ <laughs> ส่วนอีกคนเป็นชื่อกองหน้าตัวเป้าที่เพื่อนๆเนี่ยต้องการอยากได้ให้ความสนใจแต่ในหน้าข่าวเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยเบนจาคอบเขาก็บอกไว้ว่าแม้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวเชื่อมโยงกับช่องฟิลิปมาเตต้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ถ้าเกิดว่าเขาคิดจะย้ายออกจากคริสตัลพาเลซในเร็วๆนี้เกาโชเซเรอาดูจะเป็นจุดหมายปลายทางที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดณเวลานี้ อันนี้คือตามข้อมูลและความเห็นของเบนจาคอบนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาต่อไปนี้ต้องขออนุญาตเพื่อนๆนิดนึงครับ ขอขายสินค้าหน่อย มีสปอนเซอร์กับเขาแล้วนะ ล่าสุดอย่างที่เมื่อวานนี้มีการอัปเดตแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนให้เพื่อนๆได้รับฟังกันว่าล่าสุดครับ ผู้ใหญ่ใจดีแบรนด์นี้เข้ามาสนับสนุนช่องแฟนบอลแล้วนี่คือ SONAR SOCKS ถุงเท้าที่อยากให้เพื่อนๆมีไว้สักคู่แล้วลองใส่ดูสักห้าแมตช์เพื่อนๆอาจจะเห็นในเบื้องต้นแล้วเอ๊ะรู้สึกแปลกหน้าแปลกตา ทำไมถุงเท้าถึงแยกเป็นนิ้วแบบนี้ไม่ได้มีการประกบติดเหมือนที่เราคุ้นเคยคุ้นชินกัน ตัวนี้เมื่อวานเราอธิบายให้ฟังแล้ว แต่ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปที่แล้วจะย้อนไปดูก็ได้ หรือดูคลิปนี้ก็ได้ครับ นี่คือนวัตกรรมใหม่ที่ทางพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา แกได้ไปเปิดประสบการณ์ที่ญี่ปุ่น แล้วก็ดูเอ๊ะทำไมเพื่อนๆในทีมใส่ถุงเท้าหน้าตาประหลาดเหมือนที่บางคนอาจจะตั้งคำถามตอนนี้ก็ได้ พี่มุ้ยก็เคยมีคำถามแบบนี้ แต่ทันทีที่ได้ลองสวมใส่ ลองเปิดใจลองให้โอกาสเขาติดใจถึงขั้นที่ว่า พอกลับมาประเทศไทยหาถุงเท้าหน้าตาแบบนี้ใส่มันไม่มี พี่มุ้ยแกก็เลย import ไปเพื่อนๆได้ร่วมเปิดประสบการณ์ไปกับตัวเขา นี่คือผลิตภัณฑ์ที่กองหน้าทีมชาติไทยอย่างธีรศิลป์แดงดาเลือกใช้และอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆที่ชอบเล่นกีฬา ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเตะตะกร้อหรือชอบวิ่งอะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับการออกกำลังกาย ลองเปิดใจให้ SONAR SOCKS แล้วนำไปใส่ดู หรือถ้าใครคิดว่าไม่ได้ออกกำลังกายเท่าไหร่ลองเอาไปใส่เฉยๆก็ได้ครับ อันนี้ไม่ว่ากันแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลย ใครสนใจยังไงสามารถกดดูได้ที่ช่อง description ในช่องแฟนบอลเลยนะครับ มีปักตะกร้าให้เรียบร้อยแล้ว ยังไงฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับ SONAR SOCKS ถุงเท้าที่อยากให้ทุกคนมีไว้สักคู่ และลองดูสัก ห้า แมตช์ครับ ขอบคุณมากๆครับกลับมาที่สถานการณ์ในตลาดซื้อขายของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกันต่อ อันนี้อาจจะเป็นในฟากประตูขาออก เริ่มต้นที่คอบบี้เมนู ตามความเห็นข้อมูลของเบนจาคอบเขาบอกไว้แบบนี้ครับ แม้เราจะคิดว่าคงไม่มีระเบิดลงเหมือนในเคสของโมซาลาห์แต่คอบบี้เมนูก็ยังคงรู้สึกไม่พอใจกับการที่เขาได้รับโอกาสลงเล่นน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับฤดูกาลที่จะมีฟุตบอลโลกแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังคงหวังว่าเขาจะกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีม และสามารถเบียดตัวเองเข้ามาอยู่ในทีมได้ในช่วงคริสต์มาสหรือปีใหม่ เพราะเดือนที่จะถึงนี้ซึ่งจะมีโปรแกรมการแข่งขันมากขึ้น และมันก็ถือเป็นเดือนสำคัญสำหรับคอบบี้เมนู หากเขาสามารถได้ลงเล่นเป็นตัวจริง หรือว่ามีเวลาลงสนามมากพอนั่นเองครับ ส่วนถ้าเกิดพูดถึงเรื่องพัฒนาการหรือว่าความคาดหวังจากรูเบนอโมริมถึงตัวเมนูเนี่ยเบนจาคอบเขาบอกไว้แบบนี้ครับหนึ่งในด้านที่กำลังพัฒนาอยู่สำหรับคอบบี้เมนูก็คือความสามารถในการหาตำแหน่งที่เหมาะสมเพื่อแย่งบอลกลับมาได้อย่างรวดเร็วรูเบนอโมริมให้ความสำคัญอย่างมากกับการป้องกันเกมโต้กลับด้วยการขยับเคลื่อนที่และการตัดสินใจเพียงเล็กน้อยรูเบนอโมริมชื่นชมคุณภาพในการครอบครองบอลของคอบบี้เมนู แต่เขาต้องการกองกลางที่เป็นเหมือนตาข่ายนิรภัย คือผู้เล่นที่สามารถอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมเพื่อหยุดการโต้กลับของคู่แข่งได้ หรือว่ามีความเร็วมากพอที่จะกลับไปตั้งรับได้อย่างรวดเร็ว ส่วนเรื่องสถานการณ์ทีมที่ให้ความสนใจ ถ้าเกิดว่าเอาอัปเดตจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ โดยโรมาโน่บอกว่านาโปลียังคงเป็นหนึ่งในสิบสโมสรขึ้นไปที่ให้ความสนใจในตัวคอบบี้เมนูตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ข้อตกลงเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ มันอยู่ที่การตัดสินใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เนื่องจากตัวรูเบนอโมริมนั้นไม่ต้องการเสียผู้เล่นในทีมไป ณ ช่วงเวลาที่หลายคนไปลงแข่งในรายการ African Cup of Nations นั่นเองครับ และอย่างที่เรารู้กันว่านาโปลีเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจเมนูมากๆ และเมนูก็ดูจะสนใจไม่น้อย ทีนี้ครับล่าสุดเมื่อวันก่อนนี้ก็มีทางด้านของผู้อำนวยการกีฬาของนาโปลีอย่างเจียววานี่มันนาได้กล่าวถึงข่าวที่เชื่อมโยงกับคอบบี้เมนูเอาไว้แบบนี้ครับ เขาเป็นผู้เล่นที่ถูกเชื่อมโยงกับเรามาตั้งแต่เดือนสิงหาคม จากช่วงอายุที่ยังน้อยของเขา ศักยภาพที่เขามี และโอกาสในทางการซื้อขายที่เปิดกว้าง ตอนนี้เรามีการขาดหายไปของตัวสำคัญสำคัญในบางจุด แต่ไม่นานเด็กของเราก็จะกลับมาอย่างแข็งแกร่งและมุ่งมั่น ส่วนเรื่องของคอบบี้เมนู เราคงต้องทำการประเมินอย่างรอบด้านที่สุด เอาไว้ค่อยมาดูกันว่าเรื่องนี้จะพัฒนาไปถึงจุดไหน ส่วนผู้เล่นอีกคนหนึ่งของแมนยูไนเต็ดที่มีข่าวเชื่อมโยงในช่วงตลาดเดือนมกราคมคือโจชัวเซิร์กซี ทางด้านของเบนจาคอบก็อัปเดตสถานการณ์เซิร์กซีเอาไว้ว่าโรม่านั้นให้ความสนใจโจชัวเซิร์กซีมานานแล้ว แต่เป้าหมายหลักของเซิร์กซียังคงเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ตำแหน่งในทีมชาติของเขาก็กำลังสั่นคลอน และเขาก็กำลังมองหาทางเลือกอื่น นี่ไม่ได้หมายความว่าเขาอยากย้ายทีม แต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องติดทีมชาติไปฟุตบอลโลกให้ได้ ส่วนโยกตัดสลับกลับมาที่ประตูฝั่งขาเข้าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจนอกจากบรรดากองกลาง และเพื่อนๆแฟนบอลยูไนเต็ดเองก็น่าจะต้องการกันไม่มากก็น้อย นั่นคือข่าวเชื่อมโยงกับอองตวนเซเมนโย ตามข้อมูลของเบนจาคอบเขาบอกว่า ก่อนหน้านี้เคยมีความสนใจในตัวของอองตวนเซเมนโย แต่ณขณะนี้สโมสรอื่นๆ ดูจะจริงจังมากกว่า ในการพิจารณาคว้าตัวเขามาร่วมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคม และนอกจากเบนจาคอบครับเมื่อวานนี้ก็จะมีแอนดี้เมเทนที่ได้พูดไว้ในรายการพอดแคสต์ Talk of the Devil เกี่ยวกับสถานการณ์ของอองตวนเซเมนโย โดยแอนดี้เมเทนให้ข้อมูลไว้แบบนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสนใจจะเซ็นสัญญากับเขาอย่างแน่นอน และจะใช้งานเขาในตำแหน่งวิงแบ็กพวกเขาให้ความสนใจอย่างมากเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่บอร์นมัธต้องการค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์และไม่มีสโมสรไหนตอบสนองต่อค่าตัวดังกล่าว เซเมนโยเริ่มต้นฤดูกาลนี้ได้อย่างแข็งแกร่งก่อนที่ฟอร์มจะเริ่ม drop ลงไปบ้าง แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงมองว่าเขาเป็นตัวเลือกที่ดีอย่างเห็นได้ชัด เซเมนโยมีเงื่อนไขการซื้อตัว และคนในสโมสรต่างก็ชื่นชมเขาเป็นอย่างมาก และเชื่อว่าเขาจะช่วยยกระดับทีมได้ไม่มากก็น้อย นี่คืออัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตัวของอองตวนเซเมนโยทั้งจากเบนจาคอบและแอนดี้เมเทนนั่นเองครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็นไฮไลท์และเพื่อนๆก็ไม่รู้ว่ารอกันหรือเปล่า นั่นคือสถานการณ์ที่ปีศาจแดงเนี่ยมีเป้าหมายใหม่หรือว่ามีชื่อใหม่เข้ามาเพิ่ม ในความสนใจกับผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ซึ่งชื่อนี้ถูกนำเสนอโดยเบนจาคอบเป็นชื่อของไทเลอร์อดัมของบอร์นมัธโดยเบนจาคอบเขาบอกไว้แบบนี้ครับ ชื่อใหม่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตามองก็คือไทเลอร์อดัมมันดูมีความเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายทีมในปี สองพันยี่สิบหก แต่อาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ โดยอดัมจะอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีเต็มในปีหน้า และในขณะที่เป้าหมายของปีศาจแดงคือการลดค่าอายุเฉลี่ยของกองกลางลง คาดว่าเขาก็น่าจะมีค่าตัวที่เหมาะสม ปีศาจแดงชื่นชอบลักษณะนิสัยหรือ character ของไทเลอร์อดัม เขาเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนร่วมทีม และมีคุณสมบัติความเป็นผู้นำที่เดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นกันในช่วงฟุตบอลโลก ขณะนี้ยังคงไม่มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้น แต่ไทเลอร์อดัมอาจจะกลายเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองในส่วนที่เกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ นี่คือชื่อมิดฟิลด์ตัวใหม่ที่ปีศาจแดงไปมีข่าวเชื่อมโยง แต่ย้ำคำว่าตอนนี้ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอหรือการเจรจาใดๆเกิดขึ้น เป็นเพียงแค่อัปเดตความเคลื่อนไหวจากข้อมูลที่เบนจาคอบมี และเอามารายงานให้เพื่อนๆได้รับรู้ก็เท่านั้น ส่วนสำหรับมุมมองของผมกับไทเลอร์อดัมเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าเทียบกับมิดฟิลด์ที่เราต้องการ สอง ชื่ออย่างเอลเลียต แอนเดอร์สันกับอดัมวาตัน ผมว่าไทเลอร์อดัมเนี่ยถามว่าดีไหมก็ดีแหละครับ ไม่ได้แย่ แต่ดูมันจะเป็นมิติเชิงรับมากไปหน่อย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรายึดคำที่รูเบนอมริมต้องการจากตัวคอบบี้เมนู การตัดเกมการเล่นเกมรับความเร็วในการยืนคุมพื้นที่การเป็นเหมือนตะข่ายที่ตัดเกมสวนกลับของคู่ต่อสู้ ผมว่าไทเลอร์อดัมเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นตัวรับตัวตัดเกมแบบธรรมชาติมากๆ เพียงแต่ว่ามิติฟุตบอลยุคนี้อย่างที่เรารู้กันว่ามิดฟิลด์ประเภทหมายเลขหกจ๋าๆหรือแปดจ๋าๆบางทีมันไม่พอแล้ว เพราะฟุตบอลยุคนี้มิดฟิลด์ต้องหกกึ่งแปดคือรับได้และเปลี่ยนเป็นรุกได้ ตัวเบอร์แปดก็ต้องเป็นแปดกึ่งสิบ นั่นคือเป็น box to box ด้วย และต้อง create เกมได้ด้วย ผมว่าอดัมเนี่ยไม่ได้แย่แต่ว่ามิติมันอาจจะดูน้อยไปหน่อยไหม เมื่อเทียบกับขุมกำลังที่ยูไนเต็ดมีตอนนี้ก็อาจจะเทียบได้สเปคใกล้เคียงกับมานูเอล อูกาเต้ก็ได้ อันนี้ย้ำก่อนนะว่าคือคุณสมบัติไม่ใช่ฟอร์มการเล่น เพราะอูกาเต้ฟอร์มตกอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าคุณสมบัติใกล้เคียงกัน ผมเลยมองว่าชื่อของอดัมเนี่ยน่าสนใจจริง แต่ว่าในเรื่องของมิติ เรายังให้น้ำหนักไปที่เอลเลียต แอนเดอร์สันกับอดัมวาตันว่าน่าสนใจมากกว่า แต่อันนี้ไม่รู้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของแฟนผีมีเรื่องเล่าประจำเช้านี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องแฟนบอลด้วยนะครับ รวมถึงหัวใจเหลืองคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ วันนี้ผมชาติแฟนบอลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ